ขึ้นบุญ ขึ้นบุญเฮือนน้องสาว อยู่ราชบุรีบ้านโป่งราชบุรี เอาถุงมาเก็บยังบัดเนี่ย เอาถุงมาเก็บยังบัดเนี่ย
เอาเขาก็มีน้ำเก็บตัวเนาะถึงมาเก็บ
โอ้ ปาติ จะกินข้าวลายพุ่นบ่เฮ้ย กินข้าวลายพุ่นบ่
ขอเชิญท่านรับประทานอาหารก่อนนะครับ
คือเป็นสีอ่อนๆ
ใส่เสื้อบริลันลูกเนาะ
ฮะ
ใส่เสื้อบริลันลูก
โอ้ เศร้าเลิกกินข้าวจากสามมื้อเศร้าเลิกกินข้าวได้เจ้า ปาด ต้นกล้วย ข่า ต้นข่าเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยชะอมบ่ คนไทยเขาเรียกชะอมใช่ไหมเนี่ย บ้านผมเรียกผักคะผักเนา ผักเนาละภาษาไทยเอิ้นผักเนา อันนี้มันมีหนังนี่นี่นี่มันมีหนังเห็นปะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์เลยอันนี้ฮะ บ่เคย บ่เคยได้ใส่ปุ๋ยบ่เคยได้ใส่ขี้งูขี้ควายซั่น ดินดีคักคุณ ดินดีดินดี โอ้ยสมพ่อบัวขาวมันยัง บ่ไปใส่
มาป้า
เจ๊กำลังกันพรุ่งนี้
วันนี้ครับผม
โอ้ยคืนนี้เขามีดนตรีสด
เหรอ
เออ
โอ้โห เสียใจเลยที่นี่
ตีสดอยู่ไหนเนี่ย
นะ มีมีดนตรีสดด้วยเหรอ ทำยังไงได้ ไปไปเราต้องกลับกลับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาช่วยงานแล้วบายบาย บ่ายบ่ายสองเราเดินทางแล้ว อยู่อีกสักสองชั่วโมง น้อยเนาะ อยู่อีกสองชั่วโมง
ผมมาคัดทานแค่นี้เอง
ทางนู้นสนใจอาหารคนทางนี้สนใจอาหารนก
<laughs> โอ้ย เบิ่งโน้ตมาพริกกัน เป็นงวนอยู่เนาะนุ่ย ดูดิ ดูพริกนี่เป็นงวนอยู่
ได้ได้เก็บ
โอ้ยอ้อยทิพย์มันอาหารอาหารนก โอ้
กับ อยู่ดีกินดีอยู่เลย
อืม โอ้เนาะหน่อกล้วย จะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอะไรกล้วยน้ำว้าป่ะ โอ้ นี่นะ สอนสอน นี่นะ นี่ครัวหลังบ้านนะครับครัวหลังบ้าน เห็นไหม อืม ดู
อ้าวพอเขาแล้วบอกเก็บมาคิดมาคือฮะ
พอแล้ว ก็บอกจะพอแล้วก็บอกว่าอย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 ่าดึงอย่าเอาต้นไปนั่งนะ
เขาว่าว่าห้ามลงต้นไปนั่ง
<laughs>
เออ
เก็บได้อยู่
เออ
อ๋อ จะได้ทำเลิกเก็บเอาเลย
อ่า อย่าเอาต้นไปนั่งนะ
ดินกว้างอยู่ได้ไง ดูดู ที่ดินไปถึงโน่นเลย ที่ดินประมาณหนึ่งไร่ตรงเนี้ย ที่พวกเขาปลูกบ้านอยู่ที่ดินประมาณหนึ่งไร่ แต่แต่ที่ดูดิเนี่ย ที่มะม่วง เป็นดอกแล้วเนี่ย เป็นหมากแล้วเนี่ยต้น ม่วงนางม่วงสามฤดูม่วงอย่างเนี่ย ดูดิ เนี่ยสนใจนี่ต้นมะขวิดเนี่ย ต้นมะขวิดนี่ ทำไมมันใหญ่จังเนี่ย ดูดิต้นมะขวิด ดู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  นี่ต้นชม นี่น่าจะเป็นเขตแดนมั้งเนี่ยฮะ นี่เขตเหรอแดนเหรอ น่าจะเป็นเขตแดน ดูต้นมะขวิด ตอนแรกนึกว่าเป็นมะสัง เป็นมะสังมานะที่ไหนได้มาตูมมะสังมา เป็นบ่แม่น เป็นผลไม้ที่หายากแถวภาคอีสานนี่ บ่เคยเห็นแถวบ้านบ่เคยเห็น ทางอีสานน่าจะมีอยู่แต่ว่าไม่ไม่เคยเห็น บ้านผมไม่เคยเห็น โอ้ โอ้ตรงลูกชายใครนอนนั่น นะ มาไม่มีอะไรหรอก มาเก็บก็ก็แก๊กๆไปตามเรื่องมาทำบุญ พอทำบุญเสร็จก็เก็บผลไม้แหละเจ้าเนี่ย ไปพอละมั้งเลย อืมพอแล้ว
ฮะชะอมก็เอาบ่โอ้เอาทุกอย่างเนาะเอากล้วยเอาอ้อยน้ำอยู่ว่ะ
เอาหมด โอ้ พี่เล็กได้ยินไหม คันได้มาอยู่อย่างซี่คักแล้วนี่ มีความสุขเลยนี่ คันมาถือก็สิอยากมาอีกอยู่ ว่างๆเนาะอ้อยเนาะ คันว่าคันมาถืออีกว่าคันสิมาเล่นอยู่ดอก เออ คันมาอีก เบื่ออยู่พุ่นก็มาเล่นอยู่พี่ก็ได้ตัว มันเป็น
เนี่ยพี่เลออ้อประมาณสี่โมงแรกกับพวกฮอนนี่กับขับว่าดีกับนอนแรง ตื่นเช้ามากับบ่ายๆกับมือ
<laughs> เมื่อแล้วเนาะ พักผ่อนพักผ่อนพุ่นน่ะกล้วย ต้นกล้วยพุ่นเด้อ พิลึกนะพุ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์คัก บ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้อนี่
อ่าหนูเอาไปให้นกค่ะ